ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันอาทิตย์ สัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า ถ้าดูดีๆก็จะเห็นอีกห้าสัปดาห์ข้างหน้าก็จะหมดปี ของพระศาสนาจักรนะครับ เราก็มารำพึงถึงเรื่องของการที่ พระคัมภีร์เดิมจะทำนายถึงเรื่ององค์พระเยซูเจ้าว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าพอพระทัยให้พระองค์คือพระเยซูเจ้าถูกขยี้ด้วยความทุกข์ทรมาน อันนี้ทำนายก่อนที่พระเยซูเจ้าจะมาเจ็ดร้อยปีนะครับ เมื่อพระองค์มอบตนเองเพื่อชดเชยบาป พระองค์ก็ได้เห็นลูกหลานมีอายุยืน พระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็สำเร็จโดยอาศัยองค์พระเยซูเจ้า นี่ก็คือการทำนายว่า ในเวลาที่บอกเขาอย่างนั้นเขาอย่างนี้ก็คือองค์พระเยซูเจ้านั่นแหละ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประกาศว่าหลังจากที่ เขาก็คือองค์พระเยซูเจ้าประสบการทรมานแล้ว เขาก็จะได้เห็นแสงสว่าง และพอใจ ความรู้ของผู้รับใช้ที่ชอบธรรมของเราจะนำความชอบธรรมมาให้แก่คนจำนวนมาก เขาจะรับความผิดของทุกคนทั้งหลายไว้เอง ฉะนั้นคำว่าเขานี้ อิสยาห์ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครก็เลยก็ว่าพูดเขาแต่พวกเราก็รู้ว่าเป็นองค์พระเยซูเจ้านั่นเองพี่น้อง ส่วนในพระวรสารวันนี้ก็มีข้อใหญ่สองข้อก็คือข้อข้อแรกที่ข้อที่สองที่ที่เหมือนกับข้อแรกที่เราพูดเมื่อกี้นี้ก็คือว่าพระเยซูเจ้าประกาศว่า พระองค์ มาไม่ใช่เพื่อให้ผู้อื่นรับใช้พระองค์ แต่มาเพื่อรับใช้ผู้อื่นและมอบชีวิตของตนเพื่อเป็นสินไถ่ของมวลมนุษย์ ดูแล้วคล้ายๆกับไม่มีคุณค่าอะไรมากมาย แต่มาดูให้ลึกซึ้งนี่นะครับว่ามนุษย์เราเนี่ย ไขว้เขว หันหลังให้กับพระเจ้าทิ้งพระองค์แล้วก็ตัวเองก็ ช่วยตนเองไม่ได้ คนที่จะช่วยตนเองได้นั่นก็คือ องค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเอง ทำให้คิดถึง เวลาที่ พูดถึงบางแห่งเนี่ยมีมีทรายดูดเนี่ยถ้าพวกเรา เดินเข้าไปแล้วไม่รีบออกมาเร็วๆหรือว่าถ้ามันดูดเร็วเนี่ยโอกาสที่จะตายมีเยอะไม่มีไม่มีใครช่วยได้ แต่นี่เมื่อพระเยซูเจ้ามาช่วยพวกเราแล้วเนี่ย เป็นพระองค์เองที่ มอบพระองค์เองแทนพวกเรา แทนที่เราจะตายพระองค์กลับตายเพื่อเรา อันนี้ต่างหากที่ทำให้เราเข้าใจว่า พระเป็นเจ้าไม่ใช่อยู่เฉยๆเมื่อสร้างมนุษย์มาแล้วเนี่ยมีความทุกข์พอสมควร เพราะไหนจะ คนนั้นทำอย่างนั้นไหนจะเป็นคนอย่างนี้ไหนคนนั้นจะพูดอย่างนั้นไหนก็จะพูดอย่างนี้ไหนจะทะเลาะเบาะแว้งไหนจะเอาเปรียบไหนจะโกงกันไหนจะฆ่ากันอุ้ยมันวุ่นวายทั้งหมดเลยเนี่ย แต่พระองค์ก็พอใจที่ ได้มาสละชีวิตของพระองค์เองเพื่อพวกเราทุกคน มีหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งที่ลงเรื่องของ เด็กคนหนึ่งในครอบครัวเป็นเด็กชายคนหนึ่งที่ ไปโรงเรียนแล้วกลับมาสายกลับมาดึกทุกวันเลย พ่อแม่ก็เตือนแล้วเตือนอีกทำอะไรก็ทำ ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย พ่อก็กลัวว่ามันจะไปติดยาเสพติดหรือว่าไปนอกลู่นอกทางไปเป็นโจรเป็นขโมยหรืออยู่ในแก๊งอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าแต่ลูกก็ไม่เผยอะไรสักอย่าง ก็เลย ทั้งสองคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยทุกข์ใจมาก วันหนึ่งพ่อก็เลยเรียกลูกชายมาบอกลูก ในเมื่อลูกไม่สามารถที่จะบอกว่าพ่อลูกไปไหนเนี่ยลูกก็กลับมาดึกทุกวันเนี่ยพ่อเป็นห่วงรู้ไหม ถ้าลูกยังกลับมาดึกอยู่เนี่ย แม่ก็จะเตรียมอาหารให้ลูกก็คือ มีจานหนึ่งใบแล้วก็มีข้าวเหนียวให้หนึ่งกระติบ ส่วนอาหารก็จะให้น้อยๆเด็กคนนั้นก็เฉยไม่ว่าอะไรเลยก็รู้สึกว่าเตือนเท่าไหร่ก็ไม่เข้า วันหนึ่ง เขากลับมา พ่อแม่ก็รอที่จะกินกับเขานั่นแหละ ก็เราก็มีอาหารหลายอย่างที่เต็มโต๊ะ แต่สำหรับเขานั้นน่ะ คุณแม่ก็ให้อยู่ต่างหาก แล้วก็ อาหารก็มีแค่นั้นน่ะเพราะว่าเขาไม่ยอมฟังเลย สักพักหนึ่งเขาก็มองดูที่อาหารของคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็มองดูที่อาหารที่ตัวเองจะได้รับเนี่ย ก็มองไปมองมาสักพักหนึ่งเห็นพ่อเขาเนี่ย ไปเอาจานของเขาไปไว้ที่ที่ให้พ่อเขากิน แล้วก็เอาอาหารที่อยู่ในโต๊ะนั้นน่ะเอามาให้เขากิน แทนอาหารที่ลงโทษ ตั้งแต่นั้นมานั่นน่ะ เด็กคนนั้นก็เริ่มเข้าใจเป็นครั้งแรกเลยที่เข้าใจว่า เออความรักของพ่อของเขาที่มีต่อเขานั้นมันล้นเหลือ ฉะนั้นตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเขาประพฤติตัว เป็นคนดี ชีวิตของเราก็เหมือนกันนะพี่น้องชีวิตของเรานั้นเราก็รู้ว่า เราทำผิดมามากมายเราไม่สมควรที่จะได้รับพระพรของพระบิดาเจ้าทั้งน้อยทั้งใหญ่ แต่บางทีพระบิดาเจ้าเองก็ให้พระเยซูเจ้ามาเนี่ยเปลี่ยนโครงการทั้งหมด เปลี่ยนการลงโทษทั้งหมด เปลี่ยนความวิบัติทั้งหลายเนี่ยให้เป็นพระพร เพราะฉะนั้นเราอย่าลืมขอบคุณพระเยซูเจ้าตลอดเวลาที่พระองค์มาไถ่บาปพวกเราให้เป็นลูกของพระองค์เสียใหม่ พูดไปแล้วเหมือนกับว่าการไถ่บาปนั้นมันมีคุณค่านิดเดียวแต่มันเป็นเรื่องของทั้งโลก ความรอดของเราจะไม่มีโอกาสได้รอดเลยถ้าหากพระเยซูเจ้าไม่ได้มาไถ่บาปพี่น้อง ส่วนอีกข้อความคิดอีกข้อหนึ่งนั้นพระเยซูเจ้าเห็น เสเบดี คือคุณแม่เนี่ยพาลูกชายสองคนมา แล้วก็มาขอพระเยซูเจ้าขอตำแหน่ง คนหนึ่งข้างซ้ายคนหนึ่งข้างขวา พระเยซูเจ้าก็ถามว่าเนี่ยจะดื่มจากกาลิกได้ไหม ทั้งสองบอกว่าได้ไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไร แต่ที่บอกได้นี้แหละก็เขาก็ได้รับจริงๆก็คือ คนหนึ่งนั้นก็ถูกฆ่าตายเป็นมารตี นะอีกคนหนึ่งก็ถูกลงถูกลงโทษหนักหลายเรื่องก็คือนักบุญจรเนี่ยในที่สุดก็ไปตายอยู่เกาะพัทมอสนี่นะครับ แล้วก็พระองค์ก็บอกว่า ท่านทั้งหลายย่อมรู้ว่าคนต่างชาติคิดว่าตนเป็นหัวหน้า คิดว่าตนเป็นหัวหน้าย่อมเป็นเจ้านายเหนือคนอื่น และผู้เป็นใหญ่ย่อมใช้อำนาจเหนืออำนาจบังคับ ผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาแต่ท่านทั้งหลายไม่ควรเป็นเช่นนั้น ทุกวันนี้เราก็เห็นตามตาพี่น้อง ว่า คนที่ มีตำแหน่งสูงๆและเป็นคนไม่ดีจริงๆเนี่ย ก็จะไหนจะโกงไหนจะกินไหนจะใช้อำนาจไปในทางที่ผิดเนี่ย มันไม่ใช่อุดมการณ์ของพระเยซูเจ้าเฉลยพระองค์มาเพื่อรับใช้ และ ตำแหน่งทุกตำแหน่งที่ยิ่งสูงไปจะเป็น ผู้ใหญ่บ้านกำนันสอบจอบตนายอำเภอข้าหลวงหรือแม้กระทั่งรัฐมนตรีเนี่ย ทุกตำแหน่งนี้ต้องเข้าใจว่า มีไว้สำหรับรับใช้คนอื่น ถ้าไม่เข้าใจตัวนี้ก็แสดงว่าเสียหลักแล้ว แล้วก็การดำรงชีวิตของเขามันก็จะไม่ตรงตามที่พระเยซูเจ้าปรารถนาให้ทำ พระเยซูเจ้ายังพูดประโยคสุดท้ายว่า พระองค์มอบตัวเองเพื่อเป็นสินไถ่ของมวลมนุษย์เนี่ย ก็ทำให้ คนที่เข้าใจความรักของพระเยซูเจ้าเนี่ยอย่างเช่นคนญี่ปุ่นคนหนึ่ง เขาเป็นคนที่ เป็นคาทอลิกแล้วก็ ประวัติศาสตร์ก็บันทึกไว้ ว่า เขา ได้ฟังพระเยซูเจ้าพูดแล้วก็ได้ร้องออกมาว่าโอ้พระเจ้า กรุณาเปลี่ยน ตัวเองตัวลูกเนี่ยให้เป็นเหมือนพระเยซูเจ้าซะเลย และไม่ใช่แต่เท่านั้นนะครับ ชื่อของคนที่ญี่ปุ่นนี่ชื่อว่า กากาวะ นะครับเพื่อจะดำรงชีวิตเหมือนพระเยซูเจ้าเขาก็ก่อนนี้ก็มีบ้านใหญ่โตนะครับเขาออกจากบ้านแล้วก็ไปอยู่ในสลัมอยู่ในสลัมพร้อมกับคนที่ ยากจนทั้งหลายอยู่ที่โตเกียว ที่นั่นเองเขาก็แบ่งปันทุกอย่างที่เขามีกับทุกคนที่เขาอยู่ แล้วก็มีหนังสือเล่มหนึ่งที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องเขานี่ก็คือว่า กากาวะเนี่ย มีครั้งหนึ่ง เนื่องจากว่ามีคน ยากจนมาเขาก็ถอดเสื้อผ้าให้หมดเลย ก็เหลือแต่ ชุดเล็ก ก็ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ทำให้ทุกคนได้มองเห็นว่าโอ้ คนคนนี้เนี่ย ถ้าไม่ใช่คนบ้าก็จะเป็นคนแบบนักบุญจริงๆ และเขาก็เป็นนักบุญเพราะว่า เขาเป็นคนที่ นอกจากจะ ไปเทศสอนประชาชนอยู่ในเวลาฝนตกหรือว่า เวลาที่หิมะตกเนี่ยเขาก็ไม่กลัวเขาก็จะไปพูดอยู่ประโยคเดียวประโยคซ้ำซากก็คือว่าพระเจ้าเป็นองค์ความรักพระเจ้าเป็นองค์ความรักที่ไหนมีความรักมีพระเจ้า เพราะฉะนั้นเขาเองเขาบอกมีความรักเพราะฉะนั้นมีพระเจ้าและเขาก็อยู่กับคนยากจน นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่เขาเขียนก็คือ พระเจ้านั้นอยู่ท่ามกลางคนที่ต่ำต้อยที่สุด พระเจ้านั้นอยู่กับคนขอทาน และพระเจ้าอยู่กับคนป่วย อยู่กับคนที่ ไร้งานตกงาน ดังนั้น ขอให้คนที่ได้พบพระเป็นเจ้าแล้วนั้น จง มีโอกาสไปเยี่ยมเยียนคนในคุกในในเรือนจำบ้างก่อนที่จะไปวัดไปวา หรือว่าใครที่จะไปวัดนั้น ก็อย่าลืมไปเยี่ยมคนป่วยในโรงพยาบาลหลังจากนั้น หรือว่าก่อนที่จะอ่านพระคัมภีร์ ก็ ลองช่วยคนที่ขอทานที่อยู่หน้าบ้านสักหน่อยดีไหม เนี่ยก็คือคนคนหนึ่งที่ เหมือนที่สุภาษิตเขาบอกว่านักบุญกับ กับคนคนบ้าเนี่ยมันมี ความแตกต่างแค่นิดเดียวเท่านั้น คือนักบุญก็คือคนที่มุ่งมั่นทำเพื่อพระคริสต์เจ้า ส่วนคนวิกลจริตนั้นก็เขาก็ตามความรู้สึกของเขา แต่ก็มีลักษณะคือทุ่มเท และไปจนถึงที่สุด พี่น้องครับในวันนี้เราก็เห็นเรื่องสองเรื่อง เรื่องแรกก็คือเรื่องที่ แม่ของเสเบดีอยากจะได้ตำแหน่งนั้นพระเยซูเจ้าก็สอนไปแล้วว่าอยากจะได้ตำแหน่งต้องมีใจรับใช้ ฉะนั้นคนที่ เป็นหัวหน้าจะเป็นพระสงฆ์เป็นซิสเตอร์หรือจะเป็นคนหัวหน้าที่ไหนก็ตามเป็นนักการเมืองหรือนักการปกครองเนี่ย จงตระหนักให้ดีว่าพระเยซูเจ้าพูดอย่างนี้นะ ถ้าอยากจะเป็นหัวหน้าที่ดีนั้นต้องเป็นผู้รับใช้ที่ดีไม่โกงไม่กินไม่เอารัดเอาเปรียบคนอื่นเพราะทุกครั้งที่เขาทำต่อคนอื่นนั้นก็คือทำต่อองค์พระเยซูเจ้าเองสวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์